เปิดบ้านสวน หก คนดังชอบใช้ชีวิตแบบบ้านๆ แม้จะรวยมากแต่ชอบวิถีชีวิตชนบท มีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับธรรมชาติ แถมบางคนยังพาหลานๆมาเล่นสนุกด้วยกัน อบอุ่นมากค่ะ คนที่ หก หนิงวาลี คุณแม่ซุปตาสายแฟชั่นชมพู่อารยา ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาที่สวนของยายหนิงมีครบทุกอย่างจริงๆ บรรยากาศดีมากจนหลานๆทั้งสามคน love สวนยายหนิงสุดใจ ซึ่งยายหนิงก็คิดค่าแรงของตนเองเป็นความสุขและรอยยิ้มที่ได้กลับคืนมานั่นเองค่ะ
ดูนะคะ ยายไม่อยู่แค่สิบวัน ผักยายโตขนาดนี้ นี่เห็นไหม
คนที่ห้า เสี่ยตาปัญญาแห่งอาณาจักรเวิร์กพอยต์ในเวอร์ชั่นวันสบายๆกับความสุขเรียบง่ายที่บ้านสวน พาหลานๆพายเรือชมแปลงผัก บรรยากาศเต็มไปด้วยสีเขียวขจีอบอุ่นและสบายตา ซึ่งสวนของเสี่ยตาก็มีพืชพันธุ์นานาชนิดที่ผลิดอกออกผล ต้องบอกเลยว่าถึงจะร่ำรวยและประสบความสำเร็จ เสี่ยตาก็ยังใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาเป็นคุณตาที่น่ารักของหลานๆ เห็นแล้วทำเอาสัมผัสได้ถึงความสุขที่อยู่รอบตัวเลยจริงๆค่ะ
อยู่ตามธรรมชาติ สวยตามธรรมชาติ แต่เราดูแลเขาใช่ไหมแต่เราไม่ไปบังคับเขา
คนที่สี่ หม่ำจ๊กมก ตลกในตำนาน รวยทั้งเงินทองและชื่อเสียงอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ แต่ไม่ใช้ชีวิตโก้หรูเป็นตลกตัวอย่างที่ยืนหนึ่งเรื่องความสมถะเรียบง่ายเลยจริงๆ จะเห็นได้ว่าสไตล์การแต่งตัวของพี่หม่ำยังคงคีบรองเท้าแตะ สวมเสื้อยืดธรรมดาธรรมดานั่งรถปิกอัพ ทุกวันนี้เวลาว่างพี่หม่ำก็จะเข้าครัวทำอาหารท้องถิ่นมากินกับลูกหลาน เป็นความสุขที่เงินทองก็ซื้อไม่ได้ค่ะ คนที่สามชาคริตแย้มนาม พระเอกมากความสามารถที่เรียกได้ว่าผ่านการใช้ชีวิตมาจนสุดทุกรูปแบบ ใช้ชีวิตอยู่ในสวนที่จันทบุรี ขุดดินปลูกต้นไม้ กลายเป็นชาวสวนเต็มตัว วางแผนสร้างธุรกิจครอบครัวเพื่อปูทางให้กับน้องโพลูกชาย ซึ่งชาคริตนั้นเป็นคนที่ชื่นชอบธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะได้มาลงมือทำสวนอย่างจริงจัง ก็ทำให้ได้ค้นพบความสุขอีกด้านในชีวิต
อันนี้ปุ๋ยขี้วัวเราไปทำปุ๋ยหมักแห้งกับเปลือกทุเรียนที่เราตากเอาไว้อยู่กอหนึ่ง
คนที่สอง สรยุทธ สุทัศนะจินดา พิธีกรเล่าข่าวชื่อดังแห่งรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ที่เบื้องหลังนั้นพี่ยุทธก็เป็นคนหนึ่งที่รักในธรรมชาติ มีบ้านอยู่ท่ามกลางอ้อมกอดของคุณเขา โดยพี่ยุทธก็ใช้ชีวิตวันหยุดแสนธรรมดาเรียบง่าย อยู่กับน้องหมาน้องแมวที่รับเลี้ยง แต่ละตัวก็อ้อนเก่ง มี character ชัดเจน กลายเป็นขวัญใจชาวเน็ต เห็นพี่ยุทธอยู่กับสัตว์เลี้ยงแล้วบอกได้เลยว่าใจฟูมากค่ะ
โอ้โหพอเขาหลบมาทำแน่ พอเขาหลบมาทำแน่เนี่ยเขาซุ่มก็ไปหลบนั่นทำแน่
คนที่หนึ่ง ดีเจภูมิภูมิใจ ยูทูบเบอร์หนุ่มสายเฮฮาอารมณ์ดี ชีวิตดู luxury แต่เขาก็มีอีกด้านที่เรียบง่ายมากๆ ต้องบอกเลยว่าดีเจภูมิเป็นคนที่มีความรู้ด้านการเกษตรเยอะมาก เขาได้ร่วมกันสร้างไร่จิตภักดีกับน้องนุชหวานใจ ที่จังหวัดอุดรธานี จากที่ดินว่างเปล่าดีเจภูมิทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ในการพลิกฟื้นจนกลายเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ทำให้เราได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของดีเจภูมิว่าที่เขยอีสานที่บ้านๆเป็นกันเองและไม่ถือตัวเลยล่ะค่ะ